สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบสามตอนท้ายถึงข้อที่สิบห้านะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขด้วยกันและพี่น้องทั้งหลายเราขอวิงวอนพวกท่านให้ตักเตือนคนเกียจคร้านหนุนใจคนที่ท้อใจชูกำลังคนที่อ่อนกำลังมีใจอดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวงระวังให้ดีอย่าให้คนใดทำการชั่วตอบแทนการชั่วแต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเองและต่อคนทั้งปวงด้วยตอนนี้ได้พูดถึงชุมชนที่สงบสุขเนี่ยนะครับว่าเป็นชุมชนมีลักษณะอย่างไรอันที่หนึ่งก็คือเป็นชุมชนที่มีความรับผิดชอบด้วยกันครับพระคัมภีร์บอกว่าจงอยู่ร่วมกันสงบสุขด้วยกัน ใน ที เอ็น ซี วี บอกว่าจงอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะฮะหมายความว่าเราต้องดำเนินชีวิตโดยการเคารพกันและกันให้อภัยกันและกันมันจึงจะเกิดความสงบสุขขึ้นมาได้และมันเป็นความรับผิดชอบที่ต้องทำด้วยกันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำได้อันที่สองครับเป็นชุมชนที่จะต้องมีการตักเตือนคนผิดความสงบสุขเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการตักเตือนคนผิด ในพระคัมภีร์ในตอนนี้มีการแปลแตกต่างกันเยอะพอสมควรให้ความหมายเสริมกันมากพอสมควรนะครับบอกว่าเราขอให้ท่านตักเตือนคนเกียจคร้าน ที แอล เอ็น ที บอกว่าจงตักเตือนคนที่เกียจคร้านหรือคนที่เกเรเพิ่มคนเกเรเข้าไปนะครับในฉบับแคทอลิกบอกว่าจงตักเตือนแก้ไขคนที่ขาดวินัย นะครับไทยคิงเจมใช้คำว่าตักเตือนคนที่เกะกะเกะกะเกเรขาดวินัยเกียจคร้านพระคัมภีร์กำลังบอกว่าต้องเตือนคนประเภทนี้เพราะอะไรครับเพราะแน่นอนถ้ามีคนประเภทนี้อยู่ในคริสตจักรของพระเจ้านะครับงานตัวเองไม่สนไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานะครับแล้วก็ขาดวินัยทำเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นต้องมีการตักเตือนกันเอาละครับอันที่สามคือให้กำลังใจกันนะครับพระคัมภีร์บอกว่า จงหนุนใจคนที่ท้อใจฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับส่วนพระคัมภีร์ฉบับ ที เอ็น ซี วี ใช้คำว่าจงให้กำลังใจคนที่ขาดอายไทยคิงเจมส์ใช้คำว่าหนุนใจคนที่ท้อใจฉบับอมตะธรรมบอกว่าจงปลอบโยนให้กำลังใจคนที่ท้อถอยขาดกลัว นะครับแคทอลิกบอกว่าจงให้กำลังใจผู้หวาดกลัวแต่นั่นเองหมายความว่ายังไงกำลังหมายความว่าการให้กำลังใจนั้นเราต้องให้กับคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่าคริสตจักรต้องเรียนรู้จากการให้กำลังใจคนที่คุณรู้สึกว่าเขาด้อยค่าตัวเอง เพราะอะไรครับเพราะคริสตจักรเป็นเหมือนโรงพยาบาลที่คอยดูแลคนคนที่เจ็บป่วยมาต้องให้กำลังใจเขาปัจจุบันนี้คนซึมเศร้ามีเยอะมากเราต้องเรียนรู้จากการให้กำลังใจเขาแบบนั้นอันที่สี่ครับต้องช่วยเหลือกันพระคัมภีร์ในตอนนี้ ที เอ็น ซี วี ใช้คำว่าช่วยเหลือคนอ่อนแอคาทอลิกบอกว่าค้ำจุนผู้อ่อนแอในฉบับอมตะธรรมใช้คำว่าจงเอาใจใส่ต่อผู้อ่อนแอหนุนใจคนท้อใจนั่นคือคิงเจมส์แต่นั่นเองหมายความว่าคนอ่อนแอเหล่านี้ต้องช่วยเหลือเขาต้องค้ำจุนเขาต้องเอาใจใส่เขาให้กำลังใจเขาสำหรับคริสตจักรของพระเจ้าไม่ใช่แค่ให้กำลังใจ เราต้องช่วยเหลือกันในยามที่คนคนหนึ่งต้องการเข้มแข็งขึ้นดึงเขาขึ้นมาเวลาเขาอ่อนแรงลงไปการให้กำลังใจอาจจะเป็นคำพูดแต่การช่วยเหลือกันเป็นการกระทำที่ต้องทำออกมาอันที่ห้าครับก็คือต้องอดทนต่อกันพระคัมภีร์ฉบับอมตะธรรมใช้คำว่าอดกลั้นต่อทุกคนการอดทนอดกลั้นนั้นใช้แบบไคคิงเจมใช้คำว่าอดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวงก็คือมองข้ามข้ามกันไปบ้างนะครับกับเรื่องที่ไม่ควรไม่ควรจะมาเอาใจใส่นะครับข้อหกก็คือต้องป้องกันไม่ให้เกิดการแก้แค้นนะฮะพระคัมภีร์บอกว่า ที เอ็น ซี บี ใช้คำว่าในข้อที่สิบห้าจงสอดส่องดูแลอย่าให้ใครทำชั่วตอบแทนการชั่ว นะครับในฉบับอื่นๆไม่ว่าจะเป็น เก้าเจ็ดหนึ่ง ไคคิงเจมส์แคทอลิกหรือว่าฉบับมาตรฐานหรือจะเป็นอมตะธรรมใช้คำเดียวกันก็คือระวังให้ดีอย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่วคริสตจักรของพระเจ้าเมื่อเราเห็นว่ามีการจะพยายามตอบโต้กันต้องมีการไกล่เกลี่ยครับต้องมีคนเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยเพราะว่าคริสตจักรจะตอบโต้กันไปกันมาไม่ได้และสุดท้ายก็ต้องมีการภาคเพียรที่จะทำสิ่งที่ดีหมายความว่าชุมชนที่สงบสุขได้เราต้องรับผิดชอบด้วยกัน เมื่อมีคนผิดต้องเตือนต้องให้กำลังใจกันต้องช่วยเหลือกันต้องอดทนต่อกันเมื่อมีการจะแก้แค้นกันเกิดขึ้นเราต้องพยายามไกล่เกลี่ยเข้าหากันหาโอกาสทำดีต่อกันและกันและนั่นคือชุมชนที่พระเจ้าต้องการให้เป็นวันนี้คริสตจักรของพระเจ้าเป็นชุมชน ที่สงบสุขหรือไม่หรือเป็นเหมือนกับชุมชนทั่วไปที่มีทั้งคนดีคนเลวพร้อมจะตีหัวกันตลอดเวลาขอพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจว่าเราเป็นชุมชนที่แตกต่างจากโลกนี้เป็นชุมชนแห่งสันติสุขอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอโปรดยกโทษในหลายครั้งที่คริสตจักรของพระเจ้าไม่ได้สงบสุขอย่างที่พระคำของพระเจ้าต้องการให้เป็น ขอพระองค์เจ้าคำไหลรับผิดชอบด้วยกันตักเตือนกันให้กำลังใจช่วยเหลืออดทนต่อกัน ป้องกันไม่ให้เกิดการแก้แค้นเกิดขึ้นและภาคเพียรจะหาโอกาสทำดีต่อทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเสมอ จึงอธิษฐานขอพระองค์เจ้าโปรดช่วยเหลือชุมชนของพระองค์เจ้าที่จะเป็นชุมชนแห่งความสงบสุขด้วยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ